สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง Daily Wealth Podcast อัปเดตมุมมองการลงทุนรายวันประจำวันพุธที่ 14 ตุลาคมค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา Set Index ปิดที่ระดับ 1,273.43 จุด เพิ่มขึ้น 0.5% มีมูลค่าการซื้อขาย 46,573.18 ล้านบาท ตลาดหุ้นไทยเมื่อวันจันทร์ปรับตัวขึ้นในทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย จากความคาดหวังในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหม่ของสหรัฐที่มีโอกาสจะบรรลุข้อตกลงได้ ถึงแม้ว่าจะยังมีความไม่แน่นอนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดและสถานการณ์ของวัคซีนไวรัสโควิด -19 ก็ตาม ขณะเดียวกัน บ้านเราก็ยังมีปัจจัยบวกจากในประเทศ หลังจากที่นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ได้เข้าเริ่มทำงานแล้ว ทำให้นักลงทุนมีความมั่นใจในการกลับเข้ามาในตลาดมากขึ้น โดยเฉพาะการเดินหน้าแผนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและแผนการลงทุนของภาครัฐ ประกอบกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนของการบริโภคในประเทศ ทำให้ตลาดหุ้นไทยดีดตัวกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างดี เช่นเดียวกันกับนิเคอิตลาดหุ้นโตเกียวที่ปิดบวกเมื่อวานนี้ที่ระดับ 23,601.78 จุด เพิ่มขึ้น 0.18% โดยได้รับแรงหนุนจากข้อมูลการค้าของจีนที่แข็งแกร่งในเดือนกันยายน รวมทั้งหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีที่ดีดตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่ง ขณะที่ตลาดหุ้นฮ่องกงระงับการซื้อขายตลอดทั้งวัน เนื่องจากกังวลในผลกระทบจากพายุนังกา ทางด้านเซี่ยงไฮ้คอมโพสิต ตลาดหุ้นจีนปิดบวกเล็กน้อยเมื่อวานนี้ที่ระดับ 3,359.75 จุด เพิ่มขึ้น 0.038% ขานรับยอดส่งออกและนำเข้าของจีนที่พุ่งขึ้นเกินคาดในเดือนกันยายน มาต่อกันที่ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กที่ปิดลบเมื่อคืนนี้ เนื่องจากนักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับข่าวของบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันที่ระงับการทดลองวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 หลังพบผู้เข้าร่วมการทดลองรายหนึ่งล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งนี้ค่ะ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะคะ ปิดที่ระดับ 28,679.81 จุด ลดลง 0.55% ขณะที่ดัชนี S&P 500 ปิดที่ระดับ 3,511.93 จุด ลดลง 0.63% และดัชนี NASDAQ ปิดที่ระดับ 11,863.9 จุด ลดลง 0.1% มาทางฝั่งของตลาดหุ้นยุโรป ปิดปรับตัวลดลง 0.55% โดยปิดที่ระดับ 370.96 จุดเมื่อคืนนี้ เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีนต้านโรคโควิด-19 นอกจากนี้ตลาดยังคงถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นกลุ่มธนาคาร หลังอัตราผลตอบแทนพันธบัตรยุโรปร่วงลงจากการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางยุโรปจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม ทางด้านสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกเมื่อคืนนี้ 2% โดยปิดที่ระดับ 40.20 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ขานรับข่าวจีนนำเข้าน้ำมันเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งในเดือนกันยายน ขณะที่นักลงทุนจับตารายงานสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐ ซึ่งมีกำหนดเปิดเผยในวันพรุ่งนี้ ทางด้านสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงหลุดจากระดับ 1,900 ดอลลาร์เมื่อคืนนี้ โดยปิดที่ระดับ 1,894.6 ดอลลาร์ต่อออนซ์ เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ รวมทั้งความวิตกกังวลเกี่ยวกับความล่าช้าในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหม่ของสหรัฐ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ ตลาดยังคงผันผวนอย่างต่อเนื่อง ทำให้การลงทุนต้องกระจายความเสี่ยงและเน้นเลือกการลงทุนในกลุ่มที่มีโอกาสเติบโตได้ในระยะยาว สำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้นะคะ เรายังคงแนะนำให้หาจังหวะเพื่อทยอยเข้าสะสมกองทุนหุ้นจีน อย่าง Principal CHEQ และ KFA China เนื่องจากเรายังเชื่อในศักยภาพของตลาดหุ้นจีน ว่ายังคงเติบโตได้ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว และยังคงแนะนำให้ทยอยสะสม Principal GOP และ KFH Tech และนี่ก็คือทั้งหมดของ Daily Wealth Podcast ประจำวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ